สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 นะครับ เมษายนนะครับ ก็จะมีลูกค้าจากอำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็โทรมาสั่งเครื่องคาวาม่านะครับ เป็นเครื่องคาวาม่านะครับ มือหมุนนะครับ 155นะครับ หรือ 15 แรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เราจะแกะกล่องแล้วก็ ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก่อนออกจากร้านนะครับ ครับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ในถุงดำนะครับ จะมี น็อตโมเล่จะอยู่ในถุงดำนะครับ กับอุปกรณ์พวกประแจต่างๆที่แถมมานะครับ เดี๋ยวรอยกเครื่องออกจากกล่องนะครับ เครื่องมือหนึ่งนะครับ ไม่แกะกล่องนะครับคาวาม่านะครับ สินค้าผลิตที่ประเทศไทยนะครับ มีรับประกัน2 ปีนะครับ จากทางบริษัทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ service ของบริษัทนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาก็โทรเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์ service หรือไม่ก็ถ้าไม่สะดวกก็โทรมาหา โทรมาที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะติดต่อบริษัทให้นะครับ เรื่องประกันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมา เติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำเติมผงกันสนิม แล้วก็เติมน้ำมันดีเซลนะครับ เพื่อรองเครื่องนะครับ ราคาเครื่องนะครับจะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาโปรโมชั่นครับตอนนี้นะครับ 29,900 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ แล้วก็ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องลูกค้าต้อง ซื้อเพิ่มนะครับ300นะครับ ที่ร้านก็มีทั้งรุ่น ติดไดสตาร์สวิตช์กุญแจก็มีนะครับ ก็จะราคาประมาณ 36,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ รุ่นสวิตช์กุญแจนะครับ155 14แรงก็มีนะครับ14แรง12แรงก็มีนะครับ11แรงก็มีนะครับคาวาม่านะครับ เติมผงกันสนิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเติมน้ำต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องต่อนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องจะเติมแค่ 2.8 ลิตรนะครับ เครื่องคาวาม่า เราจะเหลือ น้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับไว้เติมใส่กรองอากาศด้วยนะครับ เมื่อของถึงลูกค้าก็อย่าลืมเติม น้ำมันเครื่องนะครับใส่กรองอากาศด้วยนะครับ เติมกันฝุ่นนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาเติมน้ำมันดีเซลนะครับ
ละ4 บาท
น้ำมันดีเซลก็จะเติมให้ครึ่งถังนะครับเติมรองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็เติมน้ำมันดีเซลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะลองเครื่องนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ มาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับ ไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ <coughs> ก็อยากให้ลูกค้าระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ <coughs> มิจฉาชีพที่จะแอบอ้างเอารูปของร้านเราไปลงไปทำเพจนะครับ แล้วก็หลอกลวงลูกค้าให้มัดจำของนะครับ อ๋ออยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับ ก็เบอร์โทรของทางร้านนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0627545665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0869626161 นะครับ ขอบพระคุณลูกค้านะครับ จากอำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมิมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ